สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Adely Club คลับแห่งความเข้าใจระหว่างผู้สูงวัยและลูกหลาน ดิฉันอุ้มนิตินุชนุชนาคานะคะ วันนี้มาพบกับทุกท่านค่ะใน อี พี ที่สิบ ในชื่อตอนที่ว่า โควิด สิบเก้า ใน bluezone ในช่วงเวลานี้นะคะ สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เริ่มจะคลี่คลายแล้ว การล็อกดาวน์ต่างๆก็เริ่มจะผ่อนปรนลงนะคะ เมื่อตอนเย็นค่ะดิฉันปั่นจักรยานผ่านสวนสาธารณะของหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ได้เห็นหลายๆครอบครัวออกมาพักผ่อนกันที่สวนเยอะเลยทีเดียว ดิฉันขอย้อนกลับไปมองถึงสถานการณ์เมื่อเดือนที่แล้วสักนิดหนึ่งนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วอะค่ะ ประเทศในโซนยุโรปอย่างอิตาลีเนี่ย มีผู้ติดเชื้อ สองแสน กว่าคน เสียชีวิตแล้ว สามหมื่น กว่าคนนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจค่ะก็คือว่าที่อิตาลีเนี่ย มีพื้นที่ที่เรียกว่า bluezone อยู่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ถามว่า bluezone คืออะไรคะ bluezone ก็คือพื้นที่ ห้า แห่งบนโลกที่มีประชากรที่มีอายุยืนที่สุด และมีสุขภาพที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะ ดิฉันได้อ่านบทความของ forbes ดอท คอม นะคะ เขาเขียนบทความได้น่าสนใจค่ะ คือเขาได้ไปเจาะชีวิตผู้สูงอายุใน bluezone ท่ามกลางสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในอิตาลี หนึ่งในห้าพื้นที่ของ bluezone เนี่ยนะคะ ก็คือเกาะที่เก่าแก่ของอิตาลีค่ะ ที่ชื่อว่าซาร์ดิเนีย ซึ่งล้อมรอบไปด้วยทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเกาะแห่งนี้นะคะ เป็นเกาะที่ใหญ่อันดับสอง รองจากเกาะซิซิลีค่ะ มีประชากรในเกาะประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน คน ในช่วงที่ประเทศอิตาลีล็อกดาวน์นะคะ เนื่องจากมีการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างรวดเร็ว แล้วก็น่ากลัวในเมืองใหญ่ๆของอิตาลี แต่สำหรับประชากรที่เกาะซาร์ดิเนียเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ยังคงใช้ชีวิตอย่างปกติในบ้านนะคะอย่างคุณยาย มาเรีย ซีรอนนะคะ วัย แปดสิบเจ็ด ปี และสามีของเธอค่ะ คุณตา จีอันนี่ แอนเดรีย เมเลส นะคะ วัย เก้าสิบสาม ปีคู่นี้ ต้องเก็บตัวอยู่กับบ้าน ตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคม ในช่วงที่มีการระบาดสูง ในเมืองท่องเที่ยวที่โด่งดังนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิลานหรือกรุงโรม ที่เราเองนะคะ ก็มักจะเห็นภาพสถานที่สำคัญสำคัญที่ตอนนี้ดูสงบนิ่งเพราะว่าร้างผู้คน ในทุกๆวันของคุณตาคุณยายนะคะ ก็จะมีลูกสาวคนสุดท้อง อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ที่ชื่อว่าลิเลียนาเมเลสนะคะ ลูกสาวก็จะออกไปซื้ออาหารแล้วก็ของใช้จำเป็นมาให้พ่อกับแม่ของเธอ เธอกล่าวกับ forbes ค่ะว่า แม่ของเธอนะคะบอกว่าอย่าได้กังวลไปเลย เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาแล้วหลายครั้ง และครั้งนี้เราก็จะผ่านมันไปได้ คำพูดของแม่ทำให้ฉันและญาติๆเข้มแข็งในช่วงเวลาที่จิตใจเราอ่อนแอ สำหรับเกาะซาร์ดิเนียเนี่ยอยู่ทางชายฝั่งตะวันออกของอิตาลี อยู่ห่างจากมิลานนะคะไปประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมล์ หรือประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรค่ะ โดยการที่เป็นเกาะนะคะ แล้วก็มีน้ำล้อมรอบเนี่ย จึงทำให้ที่นี่เนี่ยค่ะได้รับการป้องกันจากการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ของที่นี่นะคะ จะคล้ายๆกับ bluezone ที่อื่นๆค่ะ ก็คืออาศัยอยู่ใน nursing home ไม่มากนัก ส่วนใหญ่แล้วจะอาศัยอยู่กับลูกหลานค่ะในบ้านหลังเดียวกัน หรือไม่ก็แยกหลังกันอยู่นะคะ แต่ว่าอยู่ในระแวกเดียวกัน ซึ่งแตกต่างกับประเทศอเมริกาค่ะ ที่ผู้สูงอายุส่วนมากเนี่ยจะอยู่ที่ nursing home ในช่วงที่โควิดระบาดนะคะ คนหนุ่มสาวและเด็กๆเนี่ยก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยมีความปลอดภัย อย่างลิเลียนาเองเนี่ยค่ะ ซึ่งเคยพาคุณพ่อเนี่ยไปรักษาตัวจากโรคปอดที่เกิดขึ้นจากการทำงานนะคะ พอมีเหตุการณ์ระบาดเกิดขึ้นเนี่ย เธอก็ต้องพาคุณพ่อกลับมาอยู่ที่บ้าน และอีกหลายๆครอบครัวนะคะ ที่มีหลานเล็กๆเนี่ยค่ะ บางครอบครัวก็จะช่วยกันเลี้ยงหลานนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนกันมาเป็นการแยกกันอยู่ชั่วคราว แล้วก็ให้มีการโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลคุยกับหลานๆแทน ส่วนในวันอาทิตย์เวลาที่ผู้สูงอายุจะต้องไปที่โบสถ์นะคะ ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตกันครั้งใหญ่เลย ก็คือแทนที่จะไปที่โบสถ์กับผู้เข้าร่วมการประชุมกลางแจ้ง แล้วจึงรับประทานอาหารร่วมกันในวันหยุดของครอบครัวเนี่ย ก็จะต้องเปลี่ยนมาเป็นการแบ่งอาหารที่ทำแล้วอะค่ะ แล้วก็นำไปแจกจ่ายตามบ้านของสมาชิกต่างๆ เพื่อเป็นการแบ่งปันกันในวันหยุด ล่าสุดนะคะ The Telegraph ก็รายงานว่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนเกาะซาร์ดิเนียแห่งนี้เนี่ย จะต้องมีพาสปอร์ตสุขภาพนำมาแสดงนะคะ หรือ Health Passport นะคะ นำมาเป็นบัตรผ่านสำหรับการมาเยือนในเดือนมิถุนายน หรือว่าเป็นหน้าร้อนของอิตาลีค่ะ โดยในพาสปอร์ตสุขภาพเนี่ยจะต้องมีผลตรวจนะคะว่า นักท่องเที่ยวจะต้องไม่เป็นผู้ติดเชื้อโควิด นะคะ แล้วก็ ที่เป็นแบบนี้เนี่ย เพราะว่าเขาต้องการสร้างความปลอดภัยให้กับผู้สูงอายุ แล้วก็ครอบครัวที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ Adely Club นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้สูงวัยทุกท่านที่ต้องเก็บตัวอยู่กับบ้านนะคะ ถ้าสถานการณ์นี้คลี่คลายเมื่อไหร่เราก็คงได้ใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้ง และสำหรับในตอนต่อๆไปค่ะ เราจะนำเสนอเคล็ดลับในการใช้ชีวิตให้มีอายุยืนยาวใน bluezone เพื่อเราจะได้นำมาปรับใช้กับการใช้ชีวิตของเราได้ค่ะ แล้วกลับมาพบกับ Adely Club ได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ